สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหลังจากที่ที่จงที่จออย่างเรียบร้อยทุกระบบเลยพี่น้องเหลือ sound check วันนี้ นี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อหลอด
สวัสดีครับ
ข้าวกินหรือยังกินข้าวยังครับ
ยังเลยครับ
กินขนมจีน
กินขนม กินขนมไอ้งานวันเกิด
พระเอกวัด
พระเอกวัดครับ
บ่มีหยังดอกถามสักนี่แหละ <laughs> นี่พี่น้องแจกอีกแล้วมื้อนี้ช่องบ่าวตุ้ยแจกอีกแล้วมื้อนี้แจกเบิดมือ
จงมาตุ้ยใจอีกแล้ว
แจกเบิดมือครับมื้อนี้ก็นี่ครับให้ลูกสาวมื้อนี้เนาะ ลูกสาวแสนสวยสุดที่รัก นอนอยู่ซื้อได้เงิน
เนี่ย
ครับให้มันไปแล้ว มันมันมักขี้ใจน้อย ลูกสาวคนนี้นะ
กินจะน้อยสิ
ไม่หนูงอนพ่อหลายวันแล้ว
เออ
พ่อไม่ง้อหนูสักที
มื้อนี้ครับ มีแนวเสื้อผ้าครับ พี่ซันพ่อฮักเกาหลีครับ
จะไฟหนูใช่ไหม
พ่อยุทธ สอง สี่หกแปดสิบพี่น้องสิบคะแนนพี่น้อง นี่ครับพี่น้องพ่อยุทธมื้อนี้เดี๋ยว พอตะโปครับเมื่อคืนนี่ก็เสื้อไผ่ปามนาด
ขึ้นเนี่ย
ครับ เมื่อคืนนี่พอตะโปใหญ่ปามนาดก็ได้เสื้อไผ่มื้อนี้เอาพอตะโปนั่นพ่อยุทธครับเดี๋ยวสิไปแกล้งเพิ่น ข่อยว่าเพิ่นบ่ได้หรอกพ่อยุทธแต่แกล้งแล้วยาก เราเฉยๆแหมเดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้องสิเป็นจังไดเอา สวัสดีลูกสาวใส่ว่าบ่สบายลูก
ไข่อยู่ค่ะ
ไข่หยังไข่ใจหรือไข่หยัง
ไข่อีหลีนี่แหละค่ะ
ไปไปไป เล็กน้อยซุ่มนี่นี่ครับ นี่เห็นแล้วยางมาเห็นรถแล้ว สวัสดีครับ ไปใส่เนี่ยสิไปหาไผ มาหาไผ
หาพอหยุด
เห็นไปล่ะ
มันมันอัดคลิปอยู่ครับ
โอ้ข่อยก็สิไปหาพ่อยุทธด้วยกันเนี่ย
นี่มันอัดคลิปอยู่นั่น
บ่มาหยังบ่ยากให้เราอัดจันละ
ที่ไหนไม่แต่เป็น มันอะไร
ซ่องนี่แจกอีกแล้ว
เพิ่นน่ะเกาหลีครับ
ข่อยสบายนี่นี่แหละนี่ นี่นี่แหละนี่นี่แหละ
จัดไป
สิมาเซอร์ไพรส์พ่อยุทธนี่แหละ
อีหลามาจะม่วงกันไหมออกมาไป
ยัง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 ไม่ทันเห็น สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พ่อยุทธไปไหน พ่อ จะเป็นอย่างมา
รับสายซอ
บอจะเป็นอย่างไร
พอสิเพชรอีหยังไว้
น้ำตาไหล เอาลอยผมฟังนะ
ฮะ
ลอยผมฟัง
บอกอีหยัง
น้ำตาไหลอาบแก้มนั่น
น้ำตาไหลอาบเจม
หันมาพี่ เอาอีก
ไหลลงมือ เจียว
แทมแทม ในที่สุดก็ถึงคิวพ่อตะโปเอาท่านี้คือไห้บ้านี่ ลองให้ซ้อนตะพื้นล่องซ้อนแต่หลานล่องเอาบ้านี่ เจ้าของร้องด้วย
เกาหลีขอบคุณเลยครับขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงขอให้ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งได้มากขึ้นได้ร้อยเท่าทวีคูณนะครับหมื่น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 เท่าเด้อ
พี่สันอวยพรมาเนี่ย อ๋อพี่น้องว่าบนถือไปจังหน่อย
สำคัญก็คืออย่าเจ็บ อย่าจน รวยแล้วรวยอีกครับ
ผมก็บ่ฮู้ดอกเพิ่นทักมาบอก
นะ
พอตะโปภาษาเมื่อคืนนี่ปามนาคมื้อนี้พ่อยศ
ที่
ปามนาคก็งงเซอร์ไพรส์กัน
เอาเมตติ้งอันนี้ไปคล้องอยู่ไหนเวที
เออคอยเพิ่นนะฮะ นี่ครับพี่น้อง เออเดี๋ยวมามาบ่ยากดอก
อืม เอาเมตติ้ง
อ่ะมื้อนี้มีแต่คนมาหาเพิ่นครับบักนะโอ้ย นี่ครับพี่น้องเอ้า
พอดี
บ่าวตุ้ยก็ดีใจแล้วที่เป็นสะพานบุญให้ ทุกคนมื้อนี้แจกเบิดมื้อ ครับ <laughs> จ้า มื้อนี้มีแต่คนมาหาเพิ่นมื้อนั้นมื้อนี้ก็ได้พระได้หยัง
ไม่เคยดูหมอลำไหมเนี่ย
บ่เคยเบิ่งหมอลำอีกแล้ว
แต่ไม่ดูหรอกว่าเดี๋ยวมาถ่ายรูปกับอีกแล้วจะกลับเพราะว่าขาไม่ค่อยดียืนนาน
เนี่ยอีหลายยังบ่ทันมาตัว
ใกล้แล้วมั้งเพราะว่า
อืม
พี่บีมาถึงแล้วถ้าพี่บีมาถึงก็
นี่ครับพี่น้อง เซอร์ไพรส์พอยุติแล้วเอา
พี่กันนนท์มาถึงแล้ว
นี่ครับพี่น้อง
นั่งมาหนึ่งเนี่ย
หน้าหน้า
กินข้าวอยู่
มื้อนี้รับเบิดมื้อครับมื้อนี้พอยุทธครับ เนี่ยพี่ซันผมจัดการให้เด้ออ้าย พี่ไส้จากเกาหลีเนาะเอา นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ ผมบอกแล้วว่าคำพอยุทธนี่ ว่า ฮะ โอ้อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาตัว แบงแบงเหมือนเดิมนะแบงเดี๋ยวให้ เหมือนเดิมต่อรอดเดี๋ยวให้ เสื้อรถน่ะ เมื่อกี้ โอ้ เห็นได้มันบ่มีเครดิตปานนั้นบ่
แหวน
เออ
เห็นเห็นหยอดตัว
ไม่ใช่ไม่ค่อย พี่น้องครับลูกสาวข่อยบางแนวโอ้เบิดมือเบิดเว้น
ไม่ได้ออกจากหน้าจอจากเทีย
กินข้าวกินน้ำไปล่ะลูก
กินแล้วแต่นั่น
ตอนนี้นักจักโลเอาพ่อถามก่อนนักกิโลตอนนี้
ป้าหนูไม่ได้ไม่ได้ตังโดนละเด้
เอาถ่ายเบิ้งนี่ประมาณจ้าเอาเคยเคยนักสุดเท่าไหร่
บ่เกินห้าสิบ
เพราะว่าตอนนี้หนูประมาณสักสี่สิบห้าอ่ะสี่ห้าสี่หก
ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น ประมาณนั้น
ต่อไปสิเหลือสักสี่สิบบ่ไหวหรอกบ่ไหวได้อลูกใหญ่มันนั่นเด้อเอาแล้วไปไหนหมดแล้ว
มีคนไลฟ์สดพี่ปั๊บกำลังมา
พ่อขอช่องว่างสักหน่อยหน่อยสิ
ว่า
ขอช่องว่างหน่อย เอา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 ทุกมุมเลยนะ
ได้
พ่อโจสั่งวันเท่าไหร่วันละคนคนละกี่คลิป
คนละสี่ต่อวัน
แล้วไลฟ์สดล่ะคนละกี่ชั่วโมง
ไลฟ์สดก็คือคนละไม่เกินสองชั่วโมง
ของ ของหนูไลฟ์เพจ
ฮะ
ของหนูไลฟ์เพจบอก
ทั้งเฟซทั้งเพจเฟซบุ๊ก
ทั้ง
สลับกันเป็นเวลาใช่ทั้งเพจทั้ง
ทั้ง YouTube
YouTube สลับกันวนกัน
เป็นไงมือแรก
ฮะ
เมื่อคืนนี้เป็นไงบ้าง
เมื่อคืนนี้แอบงงๆนิดหน่อย
งงมากเลยแหละ
มาก
แล้วบัดนี้เห็นเห็นคอมเมนต์คอมหยังบ่
เห็นจ้ะ
ก็เอาส่วนที่มันดี
แมนจ้ะ
อันส่วนที่มันดีเขาก็น้อมรับเป็นคำติชมซะ
จ้ะ แมนจ้ะ
เข้าใจบ่
เข้าใจจ้ะหนูบ่ซีเรียสอยู่แล้ว
นี่ กินข้าวกินน้ำด้วยนะจ๊ะ
จ้า
ไม่ไหวก็พักพักผ่อนกินยงกินยาบางอย่างก็บอกกันเนี่ย
คิดไล่จ้ะ
ฮะอืมปะนะนั่นพ่อจะว่าเห็นว่านั่นเอาเอาลุยลุยสู้ๆ
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีอะไรก็ถามได้ขาดเหลือยังบอกได้
ได้จ้ะ
อย่าเป็นเรื่องตังค์นะลูก <laughs> เอาสู้ๆมันมันเมื่อคืนที่พ่อกับหมันพ่อกับแบงค์ให้ลูกให้ว่านั่น
จ้า
แบงค์ให้ตัวนั่นได้กับหมันแบงค์กันตัวเอา สวัสดีครับเจครับ
สวัสดีค่ะ เห็นผู้สาวบ่ได้เลยเนาะ
ผู้สาวใส่ลูก
ลุงร้าย
ลูกตัวเศร้าซ้ำกันไหม ซ้ำกับลูกสาวอันอันผู้ช่วยเพื่อนไหม
สาวใหญ่ๆไปดีละเตีย
ห้อยข่อยสี่สิบสามสี่สิบสี่เด้ ข่อยเท่าเลยเด้ เท่าแล้ว อุ้ย อุ้ย พี่น้องเลยหูความลับเลย ข่อยบ่แม่นหยังดอกเจ้ข่อยมาขอมาขอช่องว่างนะ เบิดมือไล่ซดตั้งแต่เช้าฮอดค่ำกึกก็เลยมาขอช่องว่างสักหน่อยลูกว่ะ <laughs> บ่หยอกบ่หยอกครับนี่ครับเพื่อกันตาอีตาของสั่งบอดครับอย่างนั้นเอา
ป้า
ครับพี่น้องเอา
พี่ตุ้ยเรามาสัมภาษณ์เจ้าผู้สาว
โอ้ยนั่นเราหูอยู่ดอก <laughs>
พี่ตุ้ยเรามาสัมภาษณ์เจ้าผู้สาวเนี่ย
เออก็แอดมิน
ใช่หัวแล้ว
เจ้นี่เจ้นี่นิสัย
ครับ
นี่ครับพี่น้องเอานี่ อย่าอย่ายากหลาย อีหยังอีกเลย
หนูเฮ็ดจังได
ไม่ลาใช่ไหม
ไม่ล่ะ
สู้เลยลูก ไม่ต้องลาหรอก
บ่อยากเป็นคนอ่อนแอในสายตาคน
นี่
เดี๋ยวเขาสิว่า
มินโฮเราลงแล้วใช่ไหมมินโฮลงแล้วใช่ไหม
เดินเดินทางอยู่
อ้าว ชาย
เพื่อนเรามาจากดอยค่ะ
เพื่อนลงมาจากดอ
ไปเหลลอยค่ะ
กระดอค่ะ
แล้วอีแซมไปไหนอีแซมลงแล้วเหรอ
ก็ว่าอยู่ยังไม่ลง
อีแซมลงแล้วเหรอ
ไปแล้ว
อ่ะไปแล้ว สู้ๆพวกลาสู้ๆเพื่อนลงมาจากดอ
เพื่อนเรามาจากดอยค่ะ
ดอหนา
รออินทโน
เออ
โอ้ย <laughs> สู้ๆมินโฮสู้ๆเราจะเป็นตำนานพวกเองเนี่ยเป็นตำนาน จะเป็นรุ่นพี่ที่แบบ
ตำนานพระสากไม่มี
อะไร เห็นหน้าแล้วของเงินหลอด
จะไปซื้อยาค่ะ
ผมจะหน่อยเสียมาให้ไปอาบน้ำก่อน
อาบน้ำเป็นดิสิ
เอานิสัย ให้เจ้าก็เลยหูความจริง
ยาล้างมาแต่ซื้อมาใหม่
โอ้ร่างที่พ่อให้มันนั่นนะบอย อันนี้ของใครเนี่ย
ของอีแพน
ไม่ผิดแปลกเลยเอาสู้ๆลูกสู้ๆทุกคนนะ
พ่อพ่อมาดมกลิ่นดูสิ
บอกกับธรรมดาเลยไปหาดมหาเดิม
หนูปวดหัวตุ๊บๆเลยตอน
นี่ครับพี่น้องเอาสู้ๆทุกคนครับ แอดดี้อากินข้าวมาจากไหนก็กินแต่ข้าวสองคนนี่กินแต่ข้าว อ้าวเด็กน้อยสุนี่เป็นหยังอีกวะเนี่ย
นั่นล่ะบ่มีสมองบ่มีสมองก็บ่ลงมาดอก
เป็นหยัง สู้หรือลา สู้หรือลาเนี่ยไม่ไหว ไอ้แตงโมล่ะ แตงโมกับลาบ่ลูก ป่วย พ่อว่าหนูไปหานอนใกล้ๆแถวบุญในรถดีกว่า เรือหรือว่านอนนี่บ่ ไหวบ่ ไหวไหมนี่ไปหาหมอไหม
ไปมาแล้วค่ะ
ไปนอนบางพุ่นกันได้ตัว ย่านสิ มุ้ยปักบ่ลูก เอาปักบ่ลงไปนอนกันได้เดี๋ยว
บ่กล้าขึ้นไปนอนเทิงรถค่ะมีแค่สองคน
โอ้
อันตราย
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่ง หานอนมุมมืดก็ได้ตัวถึงทั้งหลังทั้งหลังได้ตัว เอาหายไปไวนะลูกโอ้ยใจตน อันนี้ก็
มาเบิ่งตาหนูปู
เออหูเลยล่ะ สู้ๆสู้ๆเอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สนิทนะพี่น้องเนอะคลิปไหนจะพอไหมครับเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ครับพบกับพี่เพชรสหรัฐครับสอง สาม สี่ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทพี่น้องเอาซอยกันสนับสนุนนะครับเด้อขอบคุณพี่ซันครับพ่อฮักเกาหลีนะครับที่มาเซอร์ไพรส์พ่อยุทธเอา ให้เพิ่นเจริญเจริญเด้อครับตามนั่นแหละครับไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ